YouTube ในปี 2025 จะยังสามารถทำเงินได้อยู่ไหมนะครับ อันนี้ผมเอาสถิติมาให้ดูเลยนะว่ามันยังทำเงินได้อยู่นะพี่น้องนะคลิปด้านซ้ายมือมียอดวิวประมาณเกือบ 70,000 วิวนะครับผ่านไป 1 เดือนเนี่ยผมได้มาประมาณสัก 980 บาท แต่คลิปด้านขวามือครับผ่านไป 1 เดือนเช่นเดียวกัน มีอยู่ประมาณสัก 6,000 วิว ได้มา 192 บาทนั่นเอง เรียกได้ว่ามันยังคงสามารถสร้างรายได้ได้อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังถึงครบทุกขั้นตอนเลย ในการเปิดสร้างรายได้ YouTube ปี 2025 ว่าพี่น้องจะต้องระวังอะไรตรงไหนอย่างไรบ้าง เพราะว่าถ้าเราเนี่ยกรอกผิดเมื่อไหร่งานเข้าเมื่อนั้นนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่สามารถรับเงินได้นั่นเองนะต้องบอกก่อนนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังจากประสบการณ์นะ เพราะว่าหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีบอกอยู่ในเว็บไซต์ของทาง Google นะแต่ที่ผมรู้มาเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนมาปรึกษาผม แล้วก็มาร่วมพูดคุยกันว่าเจอปัญหาโน้นปัญหานี้ปัญหานั้นก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะพี่น้องที่สมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับ ก็ต้องเรียนตามตรงเลยนะว่าโอ้โหค่าโฆษณายุคนี้น้อยลงมากๆเลยนะช่องของผมอยู่ได้ก็จากพี่น้องที่สนับสนุนเนี่ยนั่นแหละครับผมนะตอนนี้นั่นเองนะครับนะผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ก็ช่วยกันนะเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนั่นเองนะครับขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็เริ่มต้นมาก่อนเลยดีกว่าก็คือเงื่อนไขของการที่เราเนี่ยจะเปิดสร้างรายได้ YouTube นะ มันก็มีอยู่ 2 เงื่อนไข เงื่อนไขแรกนะครับก็คือคนติดตาม 500 คน แล้วก็มีคนดูคลิปเรา 3,000 ชั่วโมงใน 1 ปี หมายความว่าคลิปไหนเลย 1 ปีก็จะไม่นับชั่วโมงเฉพาะคลิปนั้น อันนี้ผมหมายถึงคลิปยาวนั่นเองนะแนวนอนนะ หรือว่าจะเป็นคลิปสั้นนะครับก็คือมีคนดู 3 ล้านวิวใน 90 วัน คลิปไหนเลย 90 วันก็จะไม่นับยอดวิวเฉพาะคลิปนั้น อันนี้ก็คือกฎแรกนะ ให้เราเลือกนะครับว่าจะเอา 500 คนติดตามกับเลือกด้านบน หรือเลือกด้านล่างให้เราเลือกได้เลยนะตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมครับคลิป short เนี่ยไม่ต้องเกี่ยวดองหนองยุ่งกับจำนวนชั่วโมงนะ เขานับแต่ยอดวิวอย่างเดียว ถ้าเราผ่านกฎอันแรกนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราก็สามารถที่จะ เปิดรับสมาชิกแบบที่ผมเปิดได้นะครับแล้วก็ฝากพี่น้องด้วยเลยละกันนะที่หน้าช่องของผมมีปุ่มรับสมาชิกอยู่พี่น้องสามารถกดเข้าไปสมัครได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ นะแล้วก็สามารถที่จะรับ Super Chat Super Thanks Super Sticker ได้นะตรงนี้ก็ขอขอบคุณพี่เมรี่มา7765ด้วยนะครับที่สนับสนุน Super Thanks มานั่นเองนะครับอันนี้ก็คืออันแรกนะถ้าเราผ่านกฎข้อแรก แต่ถ้าเราอยากจะมีรายได้จากค่าโฆษณาครับก็เปลี่ยนนิดนึงก็คือจาก500ก็กลายเป็น 1,000 คนติดตาม จาก 3,000 ก็กลายเป็น 4,000 ชั่วโมง จาก 3 ล้านวิวก็กลายเป็น 10 ล้านวิวใน 90 วัน นะถ้าเราผ่านกฎข้อนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้แบบเต็มพิกัดเลย ได้ทั้ง Super Chat Super Thanks สมาชิกแล้วที่เหลือก็คือก็จะได้ในส่วนของค่าโฆษณาด้วยนะครับนะเวลาที่เราดูคลิปแล้วเนี่ยมีโฆษณาขึ้นมาไหร่นะเราก็มีโอกาสจะได้ค่าโฆษณาตามตัวอย่างที่ผมได้ยกมาให้ดูนะ อันนี้มียอดวิวไม่เยอะ 6,000 วิวก็จะได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง192 บาทนั่นเอง นะเรียกได้ว่าก็ พอยาไส้สักนิดหนึ่งนั่นเองนะเอาต่อมาครับนี่ นะเดี๋ยวพี่น้องจะถามผมว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราผ่านกฎแล้ว ถ้าเป็นปี 2025 เอาแบบง่ายๆเลยนะครับพี่น้องก็ไปที่ แอป YouTube Studio นะเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่มุมล่างขวาคำว่าการสร้างรายได้ตรงนี้ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วนะครับไอ้ปุ่มนี้เนี่ยมันขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยให้เรากด ก็แสดงว่าเราก็กดปุ๊บแล้วก็ไปสมัครเปิดสร้างรายได้ได้เลย นะซึ่งวิธีการสมัครเปิดสร้างรายได้เนี่ยถ้าท่านไหนผ่านแล้วอย่างไรเดี๋ยวทักมาหาผมได้ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ดูนะเพราะว่ามันมีขั้นตอนอีกพอสมควรเลย นะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะยาวเป็นชั่วโมงเลยนะครับท่านไหนถึงแล้วอย่างไรทักมาหาผมผมจะส่งลิงก์วิธีการสมัครให้ดูแบบละเอียดจิ้มให้ดูทุกขั้นตอนไปเลย นะเมื่อพี่น้องสมัครแล้วนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าช่องของเราไม่เคยทำผิดกฎอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์ชุมชน ผมว่าใช้เวลาไม่น่าเกิน 2-3 วันหรอกนะครับนะระบบก็จะแจ้งมาที่แอป YouTube Studio ด้วยรูปนี้ ว่ายินดีด้วยเด้อคุณเนี่ยได้เป็น partner กับ YouTube แล้วเด้อ นะแบบนี้เราก็ฉลองปิดซอยเลี้ยงเลยนั่นเองนะอันนี้ก็คือเรื่องของการสมัครเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ต่อมา ถ้าท่านไหนสมัครผ่านแล้วมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจอีกหลายๆเรื่องที่พี่น้องจะต้องระมัดระวังนั่นเองนะ ข้อแรกนะครับผมก็คือ เรื่องของชื่อนามสกุลนะเวลาที่เราเนี่ยกรอกใบสมัครใน Google AdSense เนี่ย เน้นย้ำเลยว่าพี่น้องนะครับจะต้อง เขียนเป็นภาษาอังกฤษ นะเพราะว่าถ้าเขียนเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับว่าเราเนี่ยจะกรอกภาษีแล้วเนี่ยมันไม่ผ่าน เพราะระบบมันจะไม่เข้าใจนะว่าเอ๊ะกรอกภาษาไทยซึ่งภาษา แบบฟอร์มภาษีเนี่ย ของอเมริกาเนี่ยมันจะไม่เข้าใจ มันจะทำให้เรากรอกภาษีไม่ผ่าน ถ้ากรอกไม่ผ่านเราก็จะโดนเต็มๆเลยประมาณ 24% นะโดนหักไป 24% แต่ถ้ากรอกผ่านเราก็จะไม่โดนนะครับ นะแล้วก็ชื่อนามสกุลตรงนี้พี่น้องจะต้องระมัดระวังนะครับมันก็จะต้องตรงกับชื่อบัญชีธนาคาร ผมเห็นหลายคนนะครับ กรอกชื่อนามสกุลใน AdSense แต่บัญชีธนาคารเป็นอีกชื่อหนึ่ง แบบนี้จะต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวจะรับเงินไม่ได้นะมันต้องตรงกันนั่นเองนะ ข้อแรกที่พี่น้อง มีความเสี่ยงทำผิดบ่อยๆก็คือข้อนี้นะ แล้วก็ข้อที่2ครับตรงนี้หลายคนก็ทำไปแล้วเนี่ย ผิดพลาดส่งผลให้เวลากรอกภาษีก็กรอกไม่ผ่าน นะครับคือตอนกรอก Google AdSense เนี่ยเขามีให้เลือกว่าจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลนั่นเอง นะครับซึ่งถ้าพี่น้องทำเป็นนิติบุคคลเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเวลากรอกภาษีเนี่ย เจ้าตัวเอกสารที่ส่งไปเนี่ยมันยุ่งเหยิงอีลุงตุงนางมาก แล้วก็มีหลายๆท่านที่มาคุยกับผมในไลน์บอกว่าส่งเอกสารแบบว่าละเอียดยิบแล้วก็ยังไม่ผ่านเลยไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นไปได้นะผมแนะนำว่าให้เรากำหนดเป็นบัญชีบุคคลธรรมดาจะดีกว่านะ เพราะถ้าเรากำหนดเป็นนิติบุคคลแล้วเนี่ยกำหนดแล้วกำหนดเลยนะ มันแก้ไขไม่ได้ด้วยมีวิธีเดียวก็คือต้องลบ AdSense ทิ้ง แล้วก็สมัครใหม่อีกรอบซึ่งมันเสียเวลาทำมาหากินนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่2นะ ข้อที่3นะครับเวลากรอก Google AdSense เช่นเดียวกันนะเขาจะถามว่าประเทศเนี่ยให้คุณเลือกประเทศ หลายคนอยู่ต่างประเทศแล้วก็สอบถามผมว่าจะกรอกประเทศอะไรดี ผมก็จะแนะนำพี่น้องนะครับกรอกประเทศไหนก็ได้ที่พี่น้องเนี่ยสะดวกรับเงินจากประเทศนั้น นะเพราะว่า บัญชีธนาคารที่เราจะใส่ลงไปใน Google AdSense เนี่ยมันอิงกับประเทศนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าพี่น้องตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นก็จริงแต่ในอนาคตเนี่ยจะย้ายรกรากกลับมาที่ประเทศไทย แบบนี้ผมแนะนำว่ากรอกประเทศไทยดีกว่านะเพราะถ้าพี่น้องกรอกญี่ปุ่นแล้วเนี่ย บัญชีธนาคารก็จะต้องเป็นของญี่ปุ่น ต่อให้พี่น้องย้ายกลับมาที่ไทยบัญชีธนาคารหรือประเทศตรงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ วิธีเปลี่ยนเหมือนเดิมเลยคือต้องลบทิ้งและสมัครใหม่ซึ่งมันก็จะเสียเวลาทำมาหากินเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ คิดดีๆก่อนกรอก เพราะว่าประเทศเอ่ยบัญชีเอ่ย นะครับ2อันนี้เนี่ยกรอกแล้วกรอกเลยเปลี่ยนไม่ได้นะ แต่ชื่อนามสกุลมันยังเปลี่ยนได้อยู่นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือ 3 ข้อที่จะต้องระมัดระวังนะ แล้วก็จะมีข้ออื่นๆอีกนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปดูกัน ท่านไหนที่ยังเริ่มต้นไม่ถูก หรือว่าเริ่มแล้วแต่ว่าไม่ผ่านกฎไม่มีรายได้สักทีนะครับ ผมได้รวบรวมความรู้และก็ประสบการณ์ 15 ปีที่ลุยมานะอัดไว้ในอีบุ๊ก3เล่มนี้แล้ว ตั้งแต่พื้นฐานเปิดช่องจนกระทั่งการเพิ่มยอดวิวและคนติดตาม พี่น้องท่านไหนที่ไม่อยากจะเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง เพราะว่าการลองผิดเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลานะครับ แล้วก็เราก็จะไม่มีรายได้ แล้วก็ท่านไหนอยากจะมีที่ปรึกษาขอให้คำแนะนำอย่างไร ก็ทักมาคุยกับผมได้ที่ LINE ที่ชื่อว่า @เสกYouTube นะครับ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะ ซื้อทีเดียวได้ครบทั้ง 3 เล่มเลยนะครับ อ้าวต่อมาครับก็ เรื่องของ Google AdSense ท่านไหนที่สมัครเปิดสร้างรายได้เรียบร้อยผ่านหมดแล้ว แล้วก็เห็นยอดเงินใน Google AdSense เนี่ย แล้วก็ต้องอุทานออกมาว่าตาเถนยายชี ทำไมมันเป็น$0ตลอดเวลาเลย อันนี้อย่าตกใจไปนะ เพราะว่าระบบเนี่ยมันจะอัปเดตยอดเนี่ยประมาณนะวันที่ 15 ของทุกเดือน มันถึงจะแจ้งว่าเดือนนี้เราจะได้ประมาณเท่าไหร่ สมมติว่ามันแจ้งมา$100 แต่เงินที่เราได้รับจริงๆนะครับผมตอนที่เขาโอนมานะ มันจะมีการหักตุ๋มหักติ๋มหักยุ้มหักยิ้มเต็มไปหมดเลย นะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะโดนประมาณสัก 700-800 ซึ่งผมก็ต้องบอกตรงๆนะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันหักอะไรของมัน หน้าที่ของเราก็คือว่าเราก็ไม่ต้องสนใจ จะหักก็เรื่องของมัน หน้าที่ของเราก็คือก้มหน้าก้มตาทำคลิปต่อไปนั่นเอง นะครับ แล้วก็มีหลายๆคนบอกว่าใช้บัญชีธนาคารกรุงเทพจะโดนหักน้อยที่สุดนะ อันนี้ผมได้ยินมาแบบนี้นะครับ ต่อมาก็คือแมป เรื่องของการกรอกเอกสารภาษีนะครับ เมื่อพี่น้องเริ่มมีรายได้ขึ้นแล้วเนี่ยใน Google AdSense เขาจะมีบอกนะครับว่าให้เราเนี่ยกรอกเอกสารภาษีได้แล้ว ซึ่งตอนนี้นะครับก็ต้องพูดได้เลยว่ามันมีทั้งประเทศ เอกสารของประเทศอเมริกาสิงคโปร์อะไรเอ่ย นะจากที่ผมศึกษามานะครับพี่น้องหลักๆเลยคือเรากรอกแค่เฉพาะของอเมริกาหลักๆเลยนะ ส่วนอันอื่นเนี่ยผมว่าไม่กรอกไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะต้องบอกก่อนเลยนะที่ผมศึกษามาเขาเน้นไปที่อเมริกาเป็นหลักนั่นเอง เพราะว่าผมเห็นหลายๆท่านไปกรอกที่ประเทศอื่นสิงคโปร์เอ่ยอะไรเอ่ย ส่งเอกสารไปแบบว่าถูกต้องแล้วด้วยไปที่โอ้โหสรรพากรไปเอานู่นเอานี่มาหลังๆมามันไม่ผ่านเลยผมก็ไม่รู้ว่า มันเกิดขึ้นจากปัญหาอะไรนะ แต่พี่น้องไม่ต้องกังวลไปถ้าอเมริกาเราผ่านเนี่ยอเมริกาคือแค่ เอกสารหลักๆก็จะมีไอ้เจ้าตัวถ่ายรูปบัตรประชาชนเราไปมันก็จะผ่านนะแต่ที่อื่นเนี่ยบัตรประชาชนมันไม่พอนั่นเอง นะตรงนี้นะเน้นอเมริกาเป็นหลัก แล้วก็เวลาที่พี่น้องกรอกแล้วนะครับ ถ้าขึ้นสถานะว่ายอมรับอันนี้เนี่ยแสดงว่ามันยังไม่ผ่านนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ต้องขึ้นคำว่าอนุมัติแล้วอันนี้คือแสดงว่าเรากรอกผ่านเรียบร้อยแล้ว สาเหตุส่วนใหญ่ที่กรอกไม่ผ่านนะครับก็คือกรอกช้า เขาจะมีเวลาด้วยนะครับอย่างเช่นพี่น้องเนี่ยกรอกอยู่ท้องร้องก็ไปนั่งกินกล้วยบดชีอยู่ กินไปกินมาปุ๊บมากรอกต่ออ้าว เขาบอกว่า session หมดอายุแบบนี้ก็คือว่าพี่น้องทำการกรอกเลยระยะเวลาที่เขากำหนดนะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งกินกล้วยบดชีกรอกให้มันเสร็จก่อน นะฮะ หลักๆก็คือจะกรอกแล้วก็จะไม่ผ่านเพราะว่าทำช้าไปแล้วก็ที่จะไม่ผ่านก็คือชื่อนามสกุลของเรานั่นแหละไม่ตรงกับใน Google AdSense อันนี้ก็จะไม่ผ่านเช่นเดียวกันนะ แล้วก็เมื่อเรากรอกผ่านแล้วนะครับตรงนี้พี่น้องไม่ต้องตกใจไปนะว่าเอ๊ะเขาจะมาหักเงินเราจากตรงไหน เขาก็จะหักภาษีถ้าเขามีการคิดอย่างไรนะ หักจากรายได้จากค่าโฆษณาใน Google ไปเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเพิ่มไปนะตรงนี้ ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับ ต่อมาครับ เรื่องของการยืนยันตัวตนนะเมื่อเรากรอกเอกสารภาษีแล้วเขาก็จะบอกให้เราไปทำการยืนยันตัวตน นะซึ่งตัวนี้ ขั้นตอนมันมีขั้นตอนของมันอยู่ถ้าพี่น้องท่านไหนถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยทักมาคุยกับผม เดี๋ยวผมจะส่งเอกสารส่งคู่มือการกรอกให้เพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ หลักๆเลยก็คือว่ายืนยันตัวตนนะครับผมชื่อนามสกุล ที่ผมเจอหลายคนก็คือยืนยันไม่ผ่านเพียบ นะแล้วก็ถ้ายืนยันไม่ผ่านเมื่อไหร่จะรับเงินไม่ได้ด้วยและหลักๆเนี่ยผมเคยคุยกับพี่น้องหลายคนแล้วเขาให้ยืนยันประมาณแค่2รอบเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องกรอกผิดเกิน2รอบเนี่ยโอกาสตุยสูงมากเลยนะครับตุยที่นี่ก็คืออาจจะรับเงินไม่ได้นะ ส่วนใหญ่ที่พี่น้องทำผิดกันก็คือชื่อนามสกุลในบัตรประชาชนมันไม่ตรงกับใน Google AdSense แบบนี้มันจะ ยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆในส่วนนี้ นะครับอันนี้ก็คือเราจะต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนไปให้เขาดูนั่นเองนะ ต่อมาครับผมสุดท้ายก็คือการรับจดหมายพิน นะ ไอ้เจ้าตัวพินนี่มันเป็นจดหมายแบบที่ผมถือแบบนี้เลยนะครับพี่น้องรับแบบจริงๆนะ เราจะรับก็ต่อเมื่อรายได้ของเราครบ 10 ดอลลาร์ แล้วก็ทางระบบเนี่ยของทาง YouTube จะแจ้งทางอีเมลว่าเนี่ยเอ้ย เราส่งจดหมาย PIN ให้คุณวันไหน เขาจะบอกวันที่ที่เขาส่งมา ปกติแล้วเนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์เราจะได้รับนะครับ แต่ถ้าใครรอถึง 6 สัปดาห์แล้วเนี่ยยังไม่ได้รับเนี่ยนะเพราะว่าจดหมายอาจจะผิดซองไปตายตายจดหมายผิดซองไปแบบนี้เนี่ย เราก็ไปทำการขอใหม่ได้เลยนะครับ ประมาณได้ถึง 4 รอบ เรียกได้ว่า 6 สัปดาห์เสร็จไม่ได้ขอใหม่ ขอใหม่ ขอใหม่ ขอใหม่ไป 4 รอบนั่นเอง นะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าพี่น้องเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าดวงตกสุดๆเลย 4 รอบก็ยังไม่ได้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมา ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดก็คือ เรา อาจจะกรอกที่อยู่ไม่ชัดเจนก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเกิด error ข้อผิดพลาดจากทางไปรษณีย์ก็เป็นไปได้ พี่น้องก็ลองไปเช็คที่ไปรษณีย์สักรอบหนึ่งก็ดีนะ มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าผมเคยเจอเคสแบบนี้เหมือนกัน นะเมื่อเราครบ 4 รอบแล้วยังไม่ได้อีก แบบนี้ไม่ต้องไปทำบุญล้างซวยที่ไหนนะครับผม นะให้เราไปที่ Google AdSense เลย เขาจะมีที่ให้เราเนี่ยทำการ อัปโหลดนะเป็นรูป เจ้าตัวทะเบียนบ้านที่มีชื่อเราอยู่นะครับ แล้วก็มีเลขที่บ้านอยู่ เป็นการยืนยันว่าเราเป็นมนุษย์จริงๆนะ ไม่ใช่เป็น อะไรนะ ไม่ได้เป็นตัวอะไรเราเป็นมนุษย์จริงๆ แล้วก็มีที่อยู่จริงๆด้วยนั่นเอง อันนี้ก็คือจดหมาย PIN ถ้าพี่น้องไม่ได้รับแล้วก็ไม่ได้ยืนยันนะในจดหมาย PIN จะมีที่ให้ยืนยันอยู่นะจะมีตัวเลขอยู่ 6 ตัว ถ้าพี่น้องไม่ได้ยืนยันจดหมาย PIN ก็จะไม่ได้รับเงินเช่นเดียวกันนะ แล้วก็จดหมาย PIN เนี่ยแค่ยืนยันครั้งเดียวเท่านั้น และที่สำคัญก็คือต่อให้พี่น้องมี 1 ช่อง 10 ช่อง 100 ช่อง ถ้าพี่น้องใช้อินเทอร์เน็ตเส้นเดียวกัน Wi-Fi เส้นเดียวกัน หรือใช้ซิมเดียวกัน ห้ามเด็ดขาดที่จะต้องเปิด Google AdSense มากกว่า 1 บัญชีนะครับผม ถ้ามีมากกว่า 1 บัญชี Google AdSense เนี่ยในซิมเดียวกันใน Wi-Fi ในเน็ตเส้นเดียวกันเนี่ย เรียบร้อยครับตุยหมดเลยนะ ก็คือจะโดนปิดสร้างรายได้นั่นเองนะ ตรงนี้จะต้องระวัง นะครับ โดยเฉพาะตอนการกรอกการเปิดสร้างรายได้นะ เขาจะถามนะว่าคุณมีบัญชี AdSense หรือยัง ถ้าพี่น้องไม่แน่ใจอย่างไรก็ไปทักสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะ เพราะว่าเราห้ามเปิดซ้ำเด็ดขาดนะครับ อ้าวสุดท้ายครับผมก็คือเมื่อเราได้รับ PIN แล้ว นะต่อมาก็คือเราจะใส่บัญชีธนาคาร นะครับเราก็ใส่ครั้งเดียวตอนเดือนแรกที่เรามียอดรายได้ครบ100 ดอลลาร์เราก็กรอกเข้าไปเลย แล้วก็เช่นเดิมนะครับชื่อนามสกุลในบัญชีธนาคารจะต้องตรงกับใน Google AdSense เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรงนี้พี่น้องจะต้องเช็คตัวสะกดให้ดีเพราะว่าผมเคยเจอมานะมีพี่น้องท่านหนึ่งตอนกรอกอาจจะลืมใส่แว่นเหมือนกับผมมองไม่เห็นนะครับกรอกผิดไปตัวเดียวเท่านั้นงานเข้าเลยครับผมเงินไม่ได้รับนะเพราะฉะนั้นจะต้องเช็คดีๆนั่นเองนะนิดเดียวก็ไม่ได้ครับผมไอ้ตรงกรอกตัวนี้เนี่ยชื่อนามสกุลต้องตรงกันนะ นะครับสรุปแล้ว อันนี้มีอยู่4หัวข้อชื่อนามสกุลตอนที่เราสมัครเปิดสร้างรายได้ผ่าน Google AdSense ตอนที่เรากรอกภาษีอเมริกา ตอนที่เราทำการยืนยันตัวตนนะโดยการส่งเจ้าตัว ถ่ายรูปบัตรประชาชนไปแล้วก็บัญชีธนาคารทั้งหมดในนี้4ตำแหน่ง แนะนำว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันต้องตรงกันทั้งหมดนะครับพี่น้องถึงจะมีโอกาสได้รายได้จากเจ้าตัวค่าโฆษณาใน YouTube นั่นเอง ต้องระวังดีๆนะ แล้วก็ตรงบัญชีธนาคารพี่น้องไม่ต้องกังวลนะ ตอนที่เราไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยมันจะมีที่ให้เรากรอกเอกสารมันจะมีภาษาอังกฤษอยู่แล้วนั่นแหละ แต่ว่า Book Bank หรือบัญชีธนาคารของแต่ละคนอาจจะไม่เห็นภาษาอังกฤษไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเราเคยกรอกภาษาอังกฤษไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องจำให้ได้นะครับว่าเรากรอกภาษาอังกฤษตอนที่เราไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ย ต้องเขียนให้มันตรงกันด้วยนะ ต้องตรงกันไม่ถ้าไม่ตรงกันเดี๋ยวงานเข้าได้นะครับต้องระวังดีๆนะตรงนี้นะ แล้วก็ขอฝากอันนี้ของพี่สาวผมเอง นะก็คือซาลาเปา plant based ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะมีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆสายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยครับเหมาะกับการเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่นะเอาไปจัดงานเลี้ยงต่างๆนะครับอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่ามีแต่ธัญพืชเช่นถั่วลูกไก่เห็ดเม็ดบัวแอลมอนด์ช็อกโกแลตฟักทองญี่ปุ่น นะแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสั่งซื้อกี่ลูกก็ได้ผมจะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อ CapCut ฟรีมูลค่า490 บาท ทักไปคุยกับพี่สาวผมได้นะครับที่ชื่อว่า Line @แกรนมาหลวงนั่นเองขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ นะช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะพี่น้องอาจจะมีการขายของเยอะนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับมีแต่คนบ้าเท่านั้นนั่นแหละที่หวังการเปลี่ยนแปลงจากการทำอะไรแบบเดิมๆเช่นถ้าพี่น้องอยากจะได้รายได้เพิ่มขึ้น แต่พี่น้องก็ทำคลิปแบบเดิมๆไม่ได้มีการพัฒนาไม่ได้มีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม แบบนี้โอกาสที่จะเกิดขึ้นมันก็จะเป็นไปได้ยากนะ ถ้าพี่น้องต้องการได้เงินมาก เราก็ต้องยอมเหนื่อยมากกว่าคนอื่นนะอย่างเงี้ยนั่นแหละมันเป็นการที่เขาเรียกว่าสมเหตุสมผลกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไร เราก็ต้องขยันให้มันมากขึ้น แล้วเราก็จะผ่านกฎนั่นเอง ยังไงแล้วผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าเราจะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะมีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด